สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของช่างเจ๋งทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีงานมาแบ่งปันสี่เล่มนะครับ จะเป็นมีดด้ามเขาควายทั้งสี่เล่มนะครับ จะมีมีดม้งมีดเหน็บใบข้าวแล้วก็มีดซุยนะครับ จะมีอยู่สี่เล่มนะครับ ชมเล่มแรกนะครับ เล่มนี้ก็ จะเป็นฝักไม้พยุงนะครับ ด้ามเขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้พยุง ติดเหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เล่มนี้จะเป็นมีดเหน็บใบข้าวนะครับ นี่ ชมความงามของฝักนะครับ ฝักเป็นไม้พยุงแดงนะครับ ลายสวยมากนะครับผมนี่ เหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ชมด้านในนะครับ นี่นะครับ เป็นขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับ เล่มนี้นะครับนี่ ด้ามเขาควายปิดท้ายด้วยไม้พยุงติดเหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วนะครับ สันหนา สี่มิล สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า มิลไม่ถึง ห้า มิลครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นิ้วนะครับ นี่ ด้ามยาวอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับ นี่ วัสดุก็จะเป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนนะครับ เป็นของเยอรมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ใบเลื่อยเยอรมันนะครับ ทดสอบความคมนะครับ เล่มนี้เปิดราคาพิเศษนะครับ เล่มนี้เปิดราคาที่ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย บาทนะครับ นี่ คมมันหวานนะครับ ติดเหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะครับ หายากแล้วครับตอนนี้ ซื้อหนึ่งตกเหรียญหนึ่งก็เป็นหนึ่งร้อยบาทแล้วครับผม แต่นี่ช่างทำติดให้ เก็บสะสมได้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ วางบนหิ้งก็สวยอยู่นะครับ ศิลปะงานด้ามเขาควาย เป็นเอกลักษณ์ของช่างเจ๋งนะครับ ใครที่มีไว้ก็ เก็บได้ ยันหลานบวชเหลนบวชนะครับ นี่ ศิลปะงานเขาควาย นะครับ ติดเหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับ นี่ฝักก็จะเป็นไม้พยุงนะครับ นี่ด้านนี้นี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เล่มนี้นะครับ เล่มต่อไปนะครับเล่มนี้อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เป็นฝักพยุงเหมือนกันนะครับนี่ติดเหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ด้ามเป็นเขาควายนะครับวัสดุก็จะเป็นเหล็กใบเลื่อยเยอรมัน เหมือนกันนะครับนี่ เหล็กใบเลื่อยเยอรมันนะครับนี่ จะออกทรงเป็นมีดม้งนะครับนี่เล่มนี้ พกพาแคมปิ้งนะครับเป็นงานแผ้วถางนะครับเดินป่านะครับนี่ สะดวกนะครับ พกง่ายน้ำหนักเบาน้ำหนักประมาณห้าขีดหกขีดนะครับ เล่มนี้นะครับผม มาชมความยาวครับความยาวของเล่มนี้อยู่ที่ สิบจุดห้า นะครับ สิบจุดห้า นิ้วสันหนาห้ามิลนะครับ ความกว้างสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับด้ามยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะครับ ติดเหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ ใครชอบเล็ก เพียว ใช้งานคล่องตัวสะดวกนะครับเล่มนี้ครับ เล่มนี้เปิดราคาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ นี่ความยาวความสวยความคมนะครับ แคมปิ้งนะครับเข้าป่า นี่ มีเหรียญครุฑติดนี่อ่าก็จะเป็นพวก นักอนุรักษ์ป่าไม้นะครับที่ใช้กันนะครับ เข้าป่า จะป้องกันภูตผีปีศาจจากป่านะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ นี่ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับผมนี่ สนใจสอบถามมาได้ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับตามนี้นะครับผม นี่ ฝักลายสวยๆครับของไม้พยุงนะครับ เดี๋ยวต้องติดใหม่นะครับ หลวมนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับเล่มนี้สนใจสอบถามได้นะครับ มาชมด้านในนะครับเล่มนี้เป็น อ่านี่ มีดปลายแหลมมีดควานช้างนะครับมีดเหน็บนะครับเหน็บควานช้างมีดซุยนี่ เล่มนี้จะขัดเงากระจกทิ้งผิวไฟนะครับไม่ได้ติดเหรียญครุฑนะครับนี่ผมความงาม นะครับ ความยาวเช็คความยาวก่อนความยาวอยู่ที่ สิบจุดสี่ นะครับสันหนาห้ามิลนะครับความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับ ด้ามมีดยาว ห้าจุดสอง นะครับ นี่ ด้ามก็ จะเป็นเขาควายปิดท้ายด้วยไม้พยุงนะครับฝักก็จะเป็นไม้พยุงนะครับ ใครชอบทรงนี้ก็สอบถามเข้ามาได้ครับเล่มนี้เปิดราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พิเศษครับ นี่ ไม้พยุงนะครับด้ามเขาควาย ราคา พันห้าร้อย รวมส่ง มีประกัน การใช้งานตลอดชีวิตตลอดอายุการใช้งานนะครับ <laughs> ด้ามหลุดหมุดโผล่ฝักแตกส่งเคลมได้ครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แก้ไขให้ได้แก้ไข ถ้าซ่อมได้ก็จะซ่อมครับถ้าซ่อมไม่ได้ก็ทำใหม่นะครับแต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายครึ่งราคานะครับ นี่ เล็กๆเรียวๆนะครับ แหลมๆมีดซุยมีดแทงหรือเหน็บควานช้างนี่ นะครับเหน็บควานช้างนะครับฝักจะหลวมๆหน่อยเดี๋ยวผมแก้ไขให้หมดทุกเล่มนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นไม้พยุงเจ็ดสีนะครับพยุงเจ็ดสี เล่มต่อไปนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นมีดเหน็บควานช้างเหมือนกันนะครับผมนี่เปิดราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันครับเล่มนี้ก็พยุงห้าสีนะครับ ลายนะครับ เล่มนี้จะขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับ เงากระจกทั่วใบ ปิดท้ายด้วย ไม้พยุงนะครับเขาควายนะครับ เล่มนี้ชมความยาวก่อนนะครับความยาวอยู่ที่ สิบจุดสี่ เหมือนกันครับสันหนานี่ก็ประมาณ สี่จุดห้า มิลนะครับ ด้ามห้านิ้วนะครับ ด้ามห้านิ้วเปิดราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ แอดเฟซแอดไลน์หรือโทรสอบถามได้นะครับผม วันนี้มีลงสี่เล่มนะครับ มาชมหวานๆนะครับนี่ นี่พร้อมเดินทางนะครับ มีดเหน็บควานช้างนะครับนี่ใบข้าวใบคา แล้วแต่ พื้นที่ที่เขาเรียกนะครับนี่ เล่มนี้นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับผม